รักแรกของเนยอะ อยากฟังจริงๆเหรอคะ <laughs> ไม่อยากฟังเหรอ รักแรกของหนูเหรอ เล่าได้แหละ เพราะมันไม่ได้มีอะไรเลย เล่าได้หมดแหละ เพราะหนูไม่ได้มีความลับเกี่ยวกับความรักของหนูอยู่แล้ว <laughs> รักแรก ถ้ารักแรกเลย ขอคิดก่อนนะคะ เหมือน หนูรู้สึกรักใครตอนช่วงไหนนะ คือคำว่าชอบกับคำว่ารักมันเหมือนกันไหมคะ แบบเราเห็นคนนี้แล้วเราชอบ แต่มันก็ไม่น่าใช่ความรัก รักแรก แต่ถ้าเป็นความรู้สึกชอบอะ คือเหมือนน่าจะแบบว่าตอนอนุบาล <laughs> ดูแบบรวดเร็วไปป่ะแบบว่าดูชอบ มีความรู้สึกชอบตั้งแต่อนุบาลอะไรเงี้ย เท่าที่จำได้นะคะ เคยแบบว่าตอนอนุบาลอะไรเงี้ย ตอนเรียนอนุบาลแล้วก็ คือมันไม่ได้เป็นความรักหรอก แต่ว่าเห็นแล้ว เอ้ย ชอบคนนี้อะไรเงี้ย แต่ก็จำรายละเอียดไม่ได้ แค่รู้สึกว่าช่วงนั้นมี <laughs> หลายคนเนาะ ไม่หลายคนนะ แต่ว่าแค่งงว่าความรู้สึกรักแรกมันคืออะไรกันแน่นะ คือไม่รู้ว่าคำว่ารักแรกมันนิยามของมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเคยแบบว่า เคยมีแต่ว่าความรู้สึก เอ้ยชอบอะไรเงี้ย หรือว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะเข้า BNK อะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าคุยแบบว่าคนที่คุยก็คุยแบบ ก็คุยเหมือนแบบ เออคุยเฉยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นรักแรก <laughs> ยาก เพราะว่าหนูยังเร็วไปค่ะ แบบว่า เพราะว่าหนูยังไม่โต ตอนนี้หนูก็ยังเด็กอยู่ค่ะ หนูเลยยังไม่เจอรักแรก <laughs> อนุบาลเลยนะ อนุบาลมันเป็นแค่ความรู้สึกชอบเองทุกคน มันไม่ใช่แบบ โอ้ยเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้ซะหน่อย มันก็แบบว่า เอ้ยชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ชอบเป็นคนง้อหรือชอบเป็นคนงอน แล้วแต่ค่ะ <laughs> ชอบเป็นคนง้อหรือชอบ เอาจริงๆ ไม่ก็ ถ้าเลือกได้ก็แบบว่า ชอบอยากเลือกเป็นคนงอนมากกว่า <laughs> เพราะว่าง้อบ่อยๆก็แบบว่าก็เหนื่อยมากเลยค่ะ ก็ท้อใช่ไหมแบบถ้าเราต้องง้อบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเลือกได้ก็อยากเป็นคนงอน แต่ว่าก็ไม่ค่อยงอนใครเท่าไหร่เลยค่ะ <laughs> ก็เลยชอบได้เป็นฝ่ายง้อตลอดเลยค่ะ